สวัสดีครับ พบกับรายการรู้ทันอสังหานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การกู้ธนาคารเพื่อซื้อบ้านนะครับ ของคนไทยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับผมก็คือมี มีเปิดสมุดบัญชีอยู่ที่ต่างประเทศ มีรายได้มีเงินเดือนหรือรายได้เนี่ยเข้าในบัญชีสมุดต่างประเทศนะครับ คนไทยกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอปัญหาว่า เวลาจะซื้อบ้านในไทยแล้วจะกู้ธนาคารต่างๆของประเทศไทยนะครับ จะกู้ธนาคารต่างๆของประเทศไทยนะครับ ก็จะเจอปัญหาว่าธนาคารจะไม่ปล่อยกู้ให้ ถามว่าเพราะว่าอะไรธนาคารถึงไม่ปล่อยกู้ให้ เพราะว่าธนาคารเขา ตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของเงินไม่ได้ ตรวจสอบลำบากนะครับ อย่าว่าแต่คนที่ทำงานต่างประเทศเลยแม้กระทั่งคนไทยเนี่ย ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยทำงานกินเงินเดือนบริษัทต่างๆเนี่ย ธนาคารยังต้องโทรไปสอบถามเลย เวลายื่นกู้ไปแล้วเนี่ย ธนาคารเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยเขาจะโทรไปสอบถามที่ที่บริษัท ว่ามีพนักงานชื่อนี้ทำงานอยู่ที่นี่จริงไหมอะไรเงี้ยครับ หรือแม้กระทั่งเบอร์โทรเนี่ย ยังต้องลงทะเบียนเลย ลงทะเบียนกับบริษัทด้วยว่าอันนี้เบอร์โทรเบอร์เนี่ยเป็นของบริษัท เพราะว่าถ้าไม่มีการลงทะเบียนเนี่ย ธนาคารบางบางธนาคารเขาอาจจะนะ แม้กระทั่งเป็นจุดเล็กๆแค่เนี้ยบางธนาคารเขาอาจจะไม่อนุมัติ ไม่อนุมัติสินเชื่อบ้านให้ เพราะว่าธนาคารเนี่ยถึงแม้คุณจะมีเงินเข้ารายได้เยอะขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่เขาก็ต้องการรู้แหล่งที่มาที่ไปของการเงินด้วย ว่ามันมาจากแหล่งที่มาที่ไปที่ถูกต้องหรืออะไรยังไงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเคสต่างประเทศเนี่ยธนาคารตรวจสอบไม่ได้เขาก็จะไม่ไม่อนุมัติสินเชื่อให้ก็คือเขาจะแนะนำเลยว่าไม่ต้องไปยื่นกู้แต่มีธนาคารหนึ่ง ที่รับยื่นกู้ให้คนไทยที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับ ก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธนาคารธอสนะครับผม แต่ตัวธนาคารเองเนี่ยไม่ได้รับโดยตรง คือมีเคสหนึ่งที่ผมทำเรื่องยื่นกู้ให้คนซื้อบ้านนะครับผมแล้วเขาทำงานอยู่เกาหลี อ่าเขาทำงานอยู่เกาหลีนะครับธนาคารธอสก็ ให้เบอร์โทรของบริษัทหนึ่งมาชื่อว่าบริษัท Sun Gateway นะครับเป็นบริษัทที่เป็นคนกลางที่เขาจะคอยประสานงาน กับธนาคารให้ก็เหมือนกับว่าเรายื่นผ่านบริษัท Sun Gateway ได้เลยแล้วเดี๋ยว Sun Gateway เนี่ยจะดีลกับธนาคารให้ ดีลกับธอสให้นะครับผม อันนี้ต้องบอกกันว่าผมไม่ได้อะไรกับบริษัท Sun Gateway นะครับเขาไม่ได้จ้างมาให้โฆษณาแต่ผมแค่ ได้ความรู้ตรงนี้มาก็เลยอยากมาแนะนำและบอกต่อเฉยๆนะครับ ก็ ลักษณะของบริษัท Sun Gateway เนี่ยก็คือจะ เอ่อน่าจะเอ่อเป็นบริษัทเอกชน ที่เขาทำอาชีพด้านนี้ แต่เขาก็จะมีการเก็บค่าใช้จ่ายต่างหาก เริ่มต้นเท่าที่ผมรู้มาเขาจะเก็บค่าใช้จ่าย หมื่นห้าพัน นะครับ ก็คือเก็บกินเปล่าไปเลย เก็บกินเปล่ากับคุณไปเลย แล้วเขาจะช่วยคุณเนี่ยเป็นที่ปรึกษาในการทำเรื่องยื่นกู้ธนาคารให้จนกว่าจะสำเร็จนะครับ โดยมีระยะเวลาเท่าที่ผมสอบถามข้อมูลมาทั้งหมดแล้วเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่ สาม ปี ก็เหมือนเขาจะเป็นที่ปรึกษาคอยช่วยให้คุณกู้ให้ผ่านให้ได้ภายใน สาม ปี ถ้ากู้ไม่ถ้ายื่นเอกสารไปกู้ไม่ผ่าน เขาก็จะช่วยใหม่ช่วยกลับมาคัดกรองเอกสารว่าขาดตกบกพร่องอะไรก็จะช่วยให้คุณจนกว่าจะผ่านได้ แล้วหลังจากผ่านเสร็จแล้วเนี่ย ยื่นกู้ธนาคารผ่านแล้วเนี่ยในวันโอนที่กรมที่ดินหรือวันที่คุณต้องโอนซื้อขายแล้วก็มีการจดจำนองกับธนาคารเนี่ยเขาก็จะคิด ค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกเป็นค่าคอมมิชชั่นก็คืออยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของ ยอดกู้นะครับผมก็คือประมาณล้านละ สามหมื่น นะครับ ก็ทีนี้เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คุณตัดสินใจเอาเพราะว่าถ้าคุณอยากจะยื่นกู้บ้านจริงๆบางทีมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นบางทีก็ต้องยอมเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่ม แต่มันก็มีข้อดีเหมือนกันก็คือบริษัท Sun Gateway เนี่ยก็ เขาจะ pre credit pre credit ให้คุณก่อนก่อนที่จะไปยื่นกู้ถ้าคุณไปสมมุติว่าถ้าเป็นเคสทั่วๆไปเวลาคุณไปยื่นกู้ธนาคารต่างๆเนี่ย คุณจะต้องไปทำสัญญา สัญญาจองหรือสัญญาจะซื้อจะขายสัญญาวางเงินมัดจำแล้วแต่จะเรียกกับทางเจ้าของบ้านก่อนแล้วถึงค่อยเอาเอกสารตัวนั้นเนี่ยไอตัวสัญญาเนี่ยไปประกอบการยื่นกู้เพราะหลายๆธนาคารเนี่ยบางทีเราไปเราไม่มีเอกสารตัวนี้ไปเนี่ยเราจะไปขอ pre credit ไปบอกรายได้เอา statement อะไรไปให้ดูเนี่ย บางธนาคารหรือบางสาขาเนี่ยเขาไม่ pre credit ให้คุณก่อนเขา เหมือนกับจะประมาณว่าต้องเอาเอกสารมาให้ครบเลยทั้งสัญญาจองทั้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบริษัท Sun Gateway ผมก็เข้าใจได้ว่าเขาเป็นเอกชนเขาก็อาจจะ มาทำงานตรงนี้เขาก็ต้องการรายได้นั่นแหละเขาก็จะงอลูกค้าหน่อยเขาก็จะ pre ให้ก่อน pre credit เช็คเครดิตให้คุณก่อนโดยที่ คุณไม่ต้องไปทำสัญญาจองหรือสัญญาเสียเงินวางเงินมัดจำกับทางเจ้าของบ้านก่อนอะไรเงี้ยก็คือเหมือน pre ให้ก่อนจะได้รู้ว่าคุณความสามารถในการกู้ได้เท่าไหร่ ครับ ก็ ถ้าใครที่อยู่ต่างแดนก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ